ยายพันเฮ็ดหยังยายพัน
ตำแตง
โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาตำบักแตงกินตำบักแตงน้ำยายพันเด้อเพิ่งออกจากป่าพักเสียนพุ่นน่ะ ป้า บ่แซ่บไปหาหมอเด้อ
มันสิเป็นตาแสบแท
แซ่บแซ่บ้
เป็นตาแสบคักแท้
มื้อนี้เฮาใส่สูตรใดไอ้ไม้
ไอ้ไม่หำตรงบ่
มื้อนี้เฮาใส่สูตรพี่ไม้พี่ลมพรกับ อัน แม่พิมพ์
แม่พิมพ์พิมพ์รีพาย
แซ่บเด้อพี่น้องลองไปซื้อมาตำลองเบิ่งเด้อสองสูตรนี่ใส่กัน แซ่บ
ยังคัก
เทียเดียวได้เทียเดียวได้การเลยบ่ต้องซิมหลายรอบนี่คือจังยายพันธุ์เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
อืม โอ้ยยายพันธุ์ผู้งามคักอองตองอยู่สิ
ย่องกันเอาเองพี่น้องอยู่นำกันสองคน
นะ แนวกินแนวอยาก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เป็นอยากเป็น
โอ้ยพอเป็นตาแสบแต่ยายพันเห็ดสวยงาม ปลาไซมอนตำบักแตงข้าวโพดโอ้ข้าวปุ้น <laughs> ข้าวปุ้นเส้นสีชมพู
คุณสีชมพู
ปลาลักพี่น้องปลาลักเอ้ยปลาแซลมอนปลาแซลมอน
อืม อืม
ตำบักแตงปลาแซลมอน
อืมบางยายพันธุ์สิห้อยเบิ่ง
อืมห่อห่อห่อ ยายพันจะห่อให้ชม
เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่ มากินข้าวนำกันเด้อพุ่นน่ะ โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
แซ่บคัก
จ้าน้อง
แซ่บอืม กินข้าวได้บรรยากาศมัน
ไปลองเด้อไอ้ใหม่กับพิมพ์จ้ะ
อืม
อืม
มาเด้อกินข้าว กินข้าวคุยกัน มาแบบสดๆหน้าสดมาก
อืมหมดสดทั้งสองเลย
หัวก็ล้านเปิดเถิด ชีวิตจริง
อืม
แซ่บยังคัก
อืมจ้ะ เป็นข้าวปุ้นนุ่มดีดี
อืม อืม อ่ะ ได้มัน
มันต้องใส่สะระแหน่น้ำพี่
อืม
คำนี้สำหรับ เอฟ ซี ด้วยค่ะนี่ สำหรับ เอฟ ซี เยลลี่
เอฟซีมัน
อือหือ แซ่บครับ อืม แซ่บแซ่บ
เผ็ดคัก กล้วยเบรกแตก กินเบรกบ่อยู่พี่น้องมันแซ่บหลาย ปุ่นนะ เอาตำจอกตำจอก อู้
ชื่นใจ
ชื่นใจ
แซ่บอีหลีแซ่บต้องกิน
แซ่บ
แซ่บ
ย่างคัก
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลามันหวานน้ำเนาะ
อืม
แซ่บแซ่บ ปลาหวานหวาน อืม
อืม
ว้าว จับท้องป่วย
อืม
ๆอืม
เอาน้ำไปเอาน้ำเจียวใส่
อืม
แล้วสิสิเอาน้ำปลาแดกน้ำปลาน้ำปลาใส่ มันยังสิเผ็ด
มันแซ่บนะเออแต่มันของเผ็ดนะ
อืม อันในน้ำปลามันก็บ่เผ็ดมันไปเอาแก้วราดไปอีกอยู่ มาเผ็ด อืม
เจ้าหยังเจ้า น้ำปุ่นเท่าไหร่ โอ้ยมันแบบแซ่บนัวหวาน
ตำแตงก็แซ่บ
อืม
เดี๋ยวจะไม่ตำเครื่องเดียวเนาะ
เนาะ แซ่บหวานนัวเข้ากัน
สีชมพูอย่างนี้ที่พี่น้องมัน
ข้าวปุ้น
ลายเยลี่นี่เยลี่จับจีบบ่งาม
หัวเลย อืม
ไปไหม
โอ้โอ้โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลีเด้เนาะอีหลีเนาะแซ่บเนาะนัวดีเนาะ
อืม สงกรานต์เป็นไงเนี่ยเนาะพี่น้องม่วนบ่ บ่ได้เล่นน้ำ
ผู้ใดเดินทางกลับกรุงเทพกรุงไทยก็เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ดูแลสุขภาพ ทุกคน
อืม อยู่เมืองนอกจะแบบนี้แหละพี่น้อง สุขบ้างทุกข์บ้างเหมือนกัน
กันทุกที่แหละ พี่ลี่เอาใบใหม่ใส่แซ่บๆมันนัวเจ้าถ้าเอาฝาดไหมพอของเจ้ามันมีพริกแล้ว
อืมผมมันก็นัวอยู่แล้วเนาะ
นัวอยู่แต่ว่าของเจ้ามันมีพริกแล้วแม่เจ้าต้องเอานี่ไปใส่อีกเนาะ
โอ้ย เพิ่นเผ็ดเพิ่นแซ่บ แต่ว่าแซ่บหลายกว่า
อืมแซ่บหลายกว่า
แซ่บอีหลีไหม
อืม อืม
แซ่บอีหลีพี่น้อง งั้นบอกว่าถึงนะมันมันเข้ากันนะกับปลาแซลมอน
อืม
ตำแตงปลาแซลมอนมันเข้ากันแห้งเลย แซ่บขี้มูกแตก เอาละคลิปนี่มันสิยาวก็ไว้จำนี่นะ
แล้วพันไปกินวันนี้จาก
ยายพันก็สิกินเบิดนี่จ้าเบิ่งนั่นนะ กินเอากินเอาข่อยพันใดพอสองคำอยู่ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เอาคลิปเนี่ยเอฟเอาคำเนี่ย เอฟ ซี ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำหนึ่งกันว่าสันนะ
คำใหญ่ๆปลาหลักชิ้นโตๆให้ เอฟ ซี
น้ำน้ำมันมันมัน แซ่บยังค่ะ บายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ